สวัสดีครับผมเจครับแล้ววันนี้ครับผมพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับสำหรับเอาใจคนอยากมีบ้านต่างจังหวัดแต่ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันนะครับแล้วก็อยู่ในอำเภอเมืองราชบุรีนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ทำงานอยู่ในราชบุรีนะครับลองดูบ้านหลังนี้ครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ครับอยู่ใกล้กับจุดใจกลางสำคัญของอำเภอเมืองราชบุรีเลยนะครับส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันครับ พิเศษโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ ลดทันที หนึ่งแสน บาทภายในเดือนกันยายนนี้ครับวันนี้เรามาดูบ้านที่อยู่ใกล้กับใจกลางของตัวเมืองราชบุรีกันครับทำเลของแปลงนี้นะครับจะอยู่ในโซนของพื้นที่พักอาศัยเป็นพื้นที่ที่มีการเจริญเติบโตของหมู่บ้านจัดสรรเป็นอย่างมากเลยครับเพราะเนื่องจากการเดินทางที่สะดวกนะครับและก็อยู่ในโซนที่สงบไม่วุ่นวายครับ และแปลงนี้ก็อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งในทางขนส่งที่อยู่ใกล้กับไปรษณีย์โคกหม้อเพียง สอง กิโลเมตร สถานีรถไฟราชบุรี สี่ กิโลเมตร การจับจ่ายใช้สอยนะครับเราใกล้กับ บิ๊กซีราชบุรีเนี่ยก็เพียงแค่ สองจุดสี่ กิโลเมตรครับ ตลาดคุยกีก็ สี่ กิโลเมตร ส่วนระบบสาธารณสุขนะครับเราใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราชนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเพียงแค่ สามจุดสอง กิโลเมตรครับหรือใครจะไปโรงพยาบาลรัฐประจำจังหวัดราชบุรีนะครับก็เพียงแค่ สี่จุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ โครงการของเรานะครับจะอยู่ใกล้กับรางรถไฟครับแต่การเดินทางก็สะดวกสบายเพียงแค่เราขับขึ้นทางยกระดับข้ามรางรถไฟนะครับก็สามารถเข้ามาในใจกลางตัวเมืองราชบุรีโดยการเดินทางเพียงแค่ห้านาทีเองครับ บ้านหลังนี้นะครับจะตั้งอยู่ในตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จเนื้อที่หกสิบตารางวาครับด้านหน้านะครับความกว้างสิบห้าเมตรความลึกนะครับสิบเก้าเมตรครับ มาพร้อมระบบสาธารณูปโภคนะครับทางด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีตความกว้างสี่เมตรนะครับแล้วก็ล้อมรั้วคอนกรีตรวมถึงประตูบานสไลด์ให้อย่างเรียบร้อยครับ เข้ามานะครับ ด้านในเนี่ยจะมีที่จอดรถนะครับหนึ่งคันด้านหน้านะครับจะเป็นระเบียงนะครับสำหรับพื้นที่นั่งเล่น เราเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันดีกว่าครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นห้องโถงที่มีความโปร่งนะครับเพราะมีประตูบานสไลด์นะครับที่มีความกว้างและก็หน้าต่างนะครับถึงสองด้านระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวครับห้องนอนจะมีทั้งหมดสามห้องนะครับจะมีด้านหน้าหนึ่งห้องนะครับด้านหลังหนึ่งห้องแล้วก็ฝั่งทางขวามือของตัวบ้านอีกหนึ่งห้องนะครับเรามาดูห้องแรกกันก่อน สำหรับห้องนี้นะครับผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะเพราะว่าห้องเนี้ยมีหน้าต่างนะครับถึงสองฝั่งที่จะมองเห็นด้านหน้านะครับที่เราจอดรถตรงนั้นได้แล้วก็ด้านข้างที่มองเห็นพื้นที่ที่เราสามารถทำเป็นสวนข้างบ้านได้ด้วยนะครับ ส่วนห้องนี้เนี่ยความพิเศษอย่างนึงคือมันจะมีห้องน้ำภายในตัวนะครับหรือจริงๆห้องนี้คือเป็นห้อง Master Bedroom นั่นเองนะครับ ภายในห้องน้ำนะครับก็จะจัดแบ่งโซนเอาไว้นะครับเป็นโซนในการทำธุระส่วนตัวแล้วก็อาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับอันนี้แถมมาให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งสายดินมาให้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็กระเบื้องภายในห้องน้ำเนี่ยเราจะเป็นกระเบื้องที่สูงไปถึงเพดานเลยนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะฮะ ส่วนห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับถือห้องน้ำตรงเป็นห้องน้ำหลักของตัวบ้านนะครับอยู่อีกทางฝั่งหนึ่งนะครับถัดมาอันนี้ก็จะตกแต่งที่เป็นกระเบื้องสีเดียวกันกับภายในห้องน้ำภายในห้องเหมือนกันครับแล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกคล้ายๆกันเลยนะครับก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็แบ่งโซนโซนเปียกโซนแห้งนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ทำธุระส่วนตัวหรือว่าใช้อาบน้ำได้อย่างสะดวกสบายเช่นกันครับสำหรับห้องนอนด้านหลังก็จะคล้ายๆกับห้องนอนด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ สามจุดห้าคูณสาม เมตรนะครับจะมีประตูหน้าต่างกระจกนะครับสองฝั่งอันนี้จะส่องทางด้านหลังของตัวบ้านละแล้วก็เป็นตัวด้านข้างด้วยนะครับ อีกข้อหนึ่งนี้ที่ผมชอบนะที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือ ทั้งหมดนะครับภายในของตัวบ้านเนี่ยอันเนี้ยจะมีตัวเหล็กดัดเอาไว้ให้อย่างเรียบร้อยครับอันนี้คือถ้าเกิดใครที่ จะเข้ามาอยู่เนี่ยก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้แล้วนะครับก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดในเรื่องของเวลาได้ด้วยนะครับ มาดูอีกห้องนึงดีกว่าฮะ สำหรับห้องนี้ครับก็จะมีเนื้อที่เท่ากับห้องที่สองที่เราดูไปเมื่อกี้ครับอันนี้ก็เนื้อที่เท่ากับ สามจุดห้าคูณสาม เมตรเหมือนกันนะครับห้องนี้จะมีหน้าต่างหนึ่งฝั่งนะครับก็คือฝั่งทางด้านข้างของตัวบ้านอันนี้ก็จะมองเห็นพื้นที่ถ้าต่อไปเราจัดสวนหรือทำอะไรเนี่ยก็สามารถ สามารถมองเห็นในมุมนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับพื้นที่ในห้องครัวเนี่ยเราก็จัดมาให้อย่างครบครันเลยครับทั้งพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นตรงนี้นะครับที่มีตัวปลั๊กเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับข้างๆกันครับจะมีเคาน์เตอร์ที่เป็นตัว L นะครับสำหรับประกอบอาหารตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับทางด้านนี้ที่อยู่ติดกับหน้าต่างนะครับอันนี้พอเปิดไปเนี่ยเราก็จะระบายอากาศออกได้ดีด้วยนะครับแล้วก็จะมองเห็นวิวที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านด้วยนะส่วนตรงนี้นะครับที่มีให้อีกพิเศษอย่างนึงคือเรามีเตาแก๊สเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าอันเนี้ยถ้าลูกค้าเข้ามาอยู่เนี่ยก็สามารถเข้ามา หิ้วกระเป๋าแล้วเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับเพราะว่าเราเตรียมให้ค่อนข้างครบแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยเราก็มี เตาแก๊สนะครับแถมมามาให้ด้วยเลยนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างเรียบร้อยนะครับ เสร็จไปทั้งหมดนะครับ พื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะครับสามห้อง พื้นที่ห้องโถง แล้วก็พื้นที่ห้องครัวนะครับ ที่พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเปิดออกมาด้านหลังเนี่ยจะเจอกับอะไรนะครับ อันนี้อย่างที่บอกไปเลยฮะว่าบ้านของเราเนี่ยมีมุ้งลวดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นประตูเหล็กดัดเอาไว้ให้อีกชั้นหนึ่งอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็เสริมความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายให้กับลูกค้าอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ลงมาด้านหลังฮะ ด้านหลังเนี่ยความพิเศษจริงๆอ่ะมีพื้นที่เหลือนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใครที่จะใช้เพิ่มเติมเป็นครัวด้านนอกก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็มีสำหรับตัวปลั๊กไฟที่ที่ต่อไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวเบรกเกอร์ไว้ให้ด้วยนะครับ อันนี้ไว้ทำอะไร ตรงนี้สำหรับเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับ วางเครื่องซักผ้านะครับ จะตากผ้าตรงนี้ก็ได้ในร่มก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีตัวหลังคานะครับที่เป็นเมทัลชีทเนี่ยเอาไว้ให้อย่างเรียบร้อยเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าแสงเนี่ยจะส่องเข้ามาทำให้ภายในบ้านร้อนนะครับ เพราะว่าเรามีหลังคาเนี่ยจากด้านหลังออกมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ค่อนข้างได้หลากหลาย เพราะว่าเราปูกระเบื้องไว้ให้อย่างเรียบร้อยเลยครับ ได้เตรียมถังสำรองน้ำนะครับ อันนี้ขนาด สองพัน ลิตรเอาไว้ให้หนึ่งถังนะ แล้วก็มีตัวนี้ เป็นปั๊มนะครับสำหรับด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะเทตัวพื้นที่เป็นคอนกรีตเอาไว้โดยรอบนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เหลือเป็นที่ที่สามารถจะปลูกต้นไม้ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครจะทำเป็นพืชผักสวนครัว หรือจะทำเป็นสนามหญ้าเนี่ย อันนี้ก็สามารถดัดแปลงเพิ่มเติมได้ตามความประสงค์เลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่กังวลในเรื่องของ ระบบระบายน้ำนะครับ ของเราเนี่ยก็จะมีรางระบายน้ำนะครับ ที่ต่อจากด้านด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยไปจนถึงด้านหน้า แล้วก็ออกไปสู่ถนนด้านหน้านะครับครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรครับบนเนื้อที่ หกสิบ ตารางวานะครับ มาในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทครับสำหรับใครนะครับที่จะยื่นกู้เนี่ยทางเรานะครับก็สามารถดำเนินการให้อย่างอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องทำเลดีของเราด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ